สวัสดีชาวยูทูบทุกคนครับผม อยู่กับผมเจ้ารถไถซิ่งครับ โอ้พี่น้องมามาดู แอล ห้าสิบ ปั่นดินเหนียวๆหน่อย โรตารี่เม็ดเก้าสองโอ้โหรถไปกันไม่รอด ดูครับ เหมือนไปลงต้มอยู่ไหนมานะครับเลย สภาพ ช่วงนี้กินยากครับช่วงนี้ ครับกลางนะครับยี่สิบไร่ครับตรงนี้ส่วนชิวๆเลย ส่วนตัวนะยี่สิบไร่นะ ครับ เจ้าของเขาไม่ดีเราครับเจ้านี้ก็หวานเมื่อเช้าครับ เอ็ม ยู สี่ เก้า ครับเจ้านี้ ปั่นรอบเดียวขึ้นครับช่วงนี้ มันแพงครับ มันแพงปั่นหลายรอบไม่ได้ เสียดายเสียดายน้ำมัน <laughs> กำลังติดแล้วครับเลย อันนี้ปั่นสองรอบเกือบเสร็จครับเลยโรตารี่ใหญ่ มันก็จะกินน้ำมันหน่อยๆนะครับตอนนี้ ดินเหนียวอย่างนี้ จะดีครับมันไม่ติดฟันโรตารี่ก็ถือว่าแจ่มอยู่ครับเนี่ย ช่วงนี้ตรงไหนพอทำได้รีบทำนะครับพี่น้องชาวบ้านผมเนี่ย ไม่อยากหว่านตมกันนะครับชอบหว่านแห้งๆครับ เพราะหว่านตมมันใส่ปุ๋ยไม่ค่อยขึ้นข้าว นี่จะเกียร์หนึ่งครับเนี่ยเกียร์สองก็ยังไม่ไม่รอด <laughs> พระเจ้าของ พระเจ้าของ ช่วงนี้เกียร์หนึ่งกำลังมาแรงครับช่วงนี้ เกียร์สองตีไม่แรงครับ เกียร์หนึ่งรอบเดียวขึ้นครับเกียร์หนึ่ง ผมก็ที่กลับบ้านก็น้ำมันจะหมดแล้วดูนี่ตกเกครับนี่สามสี่ น้ำมันตกเกแล้ว แวะมาเจอ ห้าศูนย์บาทพอดี วิ่งนี้สี่รอบครับจบเลยครับ ดินเหนียวงี้ปั่นสองรอบไม่ได้พี่น้องเม็ดข้าวจะกระจายหาย ลอตเตอรี่ใหญ่ก็ได้งานไวนะ งานเสร็จไวครับ แต่มันจะหนักรถช่างมันครับไม่สนสนครับ ขอให้เสร็จครับ เดี๋ยวเราจะเกียร์สองเมื่อกี้เกียร์หนึ่ง เก็บข้าวรอบหนึ่งก็จบครับเลย สบายๆครับเลย ดินดินไถแบบนี้ปั่นง่ายครับ ทีนี้เกียร์หนึ่งกำลังมาแรงช่วงนี้ปั่นรอบหนึ่งขึ้น เก็บมุมครับจบครับวิ่งนี้สบายๆแล้ว ปกติคันนี้จะวิ่งคู่นะไม่รู้คันหนึ่งหายไปไหน สงสัยยังไม่มาครับ ปั่นเกือบเสร็จแล้วนี่ มันจะขึ้นเขาจะขึ้นไปทำไมก็งงเหมือนกันนะ <laughs> ขึ้นอย่างนั้นไม่ดีนะพี่น้องถ้าลงมาไม่ดีลอตเตอรี่ฝาหักได้ครับ วิ่งนี้ตีไปเจ็ดนาทีเอาปั่นไม่ถึง ก็กลับไปกินข้าวครับ ปูนเบิร์ดรู้มาแล้ว วันสองรอบเดี๋ยวหาเม็ดข้าวไม่เจอครับ ตามถ่ายครับตามถ่าย ไปวิ่งใหม่เลยครับ แป๊บเดียวครับ น่าจะกินเรียบคนเดียวนะงานนี้ดูทรงแล้ว ครับปั่นรอบหนึ่งได้เลยนะถ้าเกณฑ์หนึ่งนี่รอบเดียวได้เลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเจ้าของรถไถซิ่งครับเจอกันคลิปหน้าครับหิวข้าวแล้วครับเนี่ย